เคยไหมครับที่บางทีรู้สึกเหมือน สัมผัสอะไรบางอย่างได้ หรือว่าได้ยินเสียงที่คนอื่นรอบข้างไม่ได้ยิน หรืออาจจะแค่ฝันถึงอะไรบางอย่างแล้วมันกลายเป็นจริงขึ้นมา บางทีคำตอบของความรู้สึกพิเศษพวกนี้อาจจะอยู่บนฝ่ามือเรานี่เอง วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องราวของเส้นจิตสัมผัสกันครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ เส้นลายมือเส้นนี้เนี่ยตามตำราหรือความเชื่อต่างๆ ที่เราได้ดูข้อมูลมานะคะ มักจะถูกมองว่าเป็นเหมือนเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ของคนที่อาจจะเชื่อมต่อกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ หรือบางทีก็เป็นโลกแห่งวิญญาณได้ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆนะคะ แต่เหมือนเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงศักยภาพพิเศษบางอย่าง หรือการรับรู้ที่อาจจะต่างจากคนทั่วไป
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า จากข้อมูลชุดนี้ว่าเส้นที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อยู่ตรงไหน แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่ได้ศึกษามานะคะ เส้นจิตสัมผัสเนี่ยหรือบางทีในตำราทางญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า mystic line นะคะ มันเป็นเส้นที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีนะคะ ลักษณะของมันก็คือจะเป็นเส้นเล็กๆ ค่ะ ค่อนข้างบางๆหน่อย มักจะพาดในแนวขวางกับเส้นสมอง หรือบางทีก็อาจจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณเนินจันทร์
เนินจันทร์คือตรงไหนนะครับ
ก็คือเนินเนื้อนูนๆตรงโคนฝ่ามือเราฝั่งนิ้วก้อยนะคะ บางทีเส้นนี้มันจางมากๆเลยนะคะ ต้องเพ่งมองดีๆ ถึงจะเห็น
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าเป็นเส้นที่ค่อนข้างเฉพาะตัวจริง ๆ ไม่ใช่ลายเส้นพื้นฐานแบบเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจที่เราคุ้นเคยกัน แล้วในเชิงความหมายล่ะครับ ข้อมูลพวกนี้เขาบอกว่ายังไงบ้าง
ส่วนใหญ่เลยนะคะ ข้อมูลจะเชื่อมโยงเส้นนี้กับคนที่มีสัญชาตญาณที่ค่อนข้างแหลมคมเป็นพิเศษค่ะ อาจจะมีลางสังหรณ์แม่นยำมากๆ หรือที่คนทั่วไปเรียกว่ามีญาณหยั่งรู้ สามารถรับรู้ถึงพลังงานหรือสิ่งที่คนปกติอาจจะสัมผัสไม่ได้อะค่ะ
ในข้อมูลที่ได้มาเนี่ย มีระบุลักษณะที่น่าสนใจของผู้ที่มีเส้นนี้ไว้หลายอย่างเลยนะครับ เช่น ฝันถึงเหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง หรือบางทีก็มีความรู้สึกไวเป็นพิเศษกับสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย บางคนเนี่ยถึงกับมีประสบการณ์ เห็นหรือสัมผัสสิ่งที่เชื่อว่าเป็นวิญญาณมาตั้งแต่เด็กๆก็มี ข้อมูลยังบอกอีกว่า คนกลุ่มนี้มักจะสนใจหรือว่าเข้าถึงการปฏิบัติธรรมในค่อนข้างลึกซึ้ง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ เข้าใจความรู้สึกคนอื่นได้ง่าย เหมือนมีธรรมชาติของนักบำบัดอยู่ในตัวอะไรแบบนั้นเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และจุดนี้มันไปเชื่อมโยงกับคำกล่าวของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่อ้างอิงไว้ในข้อมูลชุดนี้ได้น่าสนใจมากเลยนะคะ ท่านมองว่า คนที่มีเส้นนี้หากไม่รู้จักฝึกฝนจิตใจตัวเองให้ดีพอเนี่ยอาจจะกลายเป็นผู้ที่มีความทุกข์ได้ง่าย เพราะว่าสัมผัสต่างๆ มันเหมือนจะถาโถมเข้ามาเยอะแยะไปหมดจนจัดการไม่ได้ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ หากนำมาใช้ในทางธรรม มีสติกำกับดูแลจิตใจอยู่เสมอ ก็จะกลายเป็นผู้ที่มีเมตตาธรรมสูงมาก แล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างน่าทึ่ง อันนี้ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพสองด้านที่มาพร้อมกันเลยค่ะ
โห อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ เพราะจากที่อ่านข้อมูลมาเหมือนกัน ดูเหมือนว่าการมีเส้นนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถพิเศษอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่ต้องจัดการต้องดูแลให้ดี เหมือนที่ข้อมูลบางส่วนใช้คำว่า เป็นภาระทางจิตอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือภาระที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แล้วก็นำไปใช้ให้ถูกทาง ซึ่งแหล่งข้อมูลเหล่านี้ก็ให้แนวทางปฏิบัติไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการฝึกฝนจิตใจนี่แหละค่ะ การฝึกสมาธิ การเจริญสติอยู่เป็นประจำจะช่วยให้เราเท่าทันสิ่งที่รับรู้เข้ามาได้ ไม่ถูกพลังงานจากภายนอกมาครอบงำง่ายๆ การสวดมนต์แผ่เมตตาก็เป็นการปรับพลังงานภายในของเรา แล้วก็ส่งต่อความปรารถนาดีออกไปให้ผู้อื่น หรือแม้แต่ดวงวิญญาณต่างๆ ด้วยค่ะ
ครับ แล้วอย่างเรื่องการรับมือกับพวก นิมิตหรือภาพ หรือเสียงที่อาจจะเห็นหรือได้ยินล่ะครับ มีคำแนะนำในข้อมูลไหมครับ
ข้อมูลจะเน้นย้ำเรื่องการมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ให้เรียนรู้ที่จะฟังเสียงจากข้างในอย่างเป็นกลางๆ ไม่หลงไปกับภาพหรือเสียงที่ปรากฏ ต้องพิจารณาด้วยปัญญา ไม่ตีความจนเกินจริงไป บางคนอาจจะพบว่าตัวเองเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความรู้สึก ความเข้าใจผู้อื่นมากๆ เช่น งานด้านการเยียวยา งานศิลปะ หรือว่าเป็นจิตอาสาต่างๆ คล้ายๆ กับเรื่องราวของบุคคลสำคัญทางจิตวิญญาณอย่างท่านมิลาเรปะ ที่เชื่อกันว่าท่านมีญาณสัมผัสพิเศษ แล้วท่านก็ใช้เป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงธรรมะชั้นสูงได้ ซึ่งแนวคิดนี้ก็สะท้อนอยู่ในข้อมูลที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละค่ะ
ฟังอยู่แล้วการมีเส้นนี้ก็เหมือนกับที่ข้อมูลชุดนี้เปรียบเปรยไว้จริง ๆ นะครับ ว่าเป็นเหมือนของวิเศษที่มีทั้งคุณและโทษเลยขึ้นอยู่กับผู้ถือครองจริง ๆ
ชัดเจนมากค่ะ ต้องมองว่ามันเป็นแค่คุณสมบัติอย่างหนึ่งไม่ใช่เครื่องหมายที่แสดงว่าเราเหนือกว่าคนอื่นนะคะ การจัดการกับพลังงานและความรู้สึกที่มันไวเป็นพิเศษนี้ต่างหากที่เป็นหัวใจสำคัญ ข้อมูลบางส่วนถึงกับใช้คำแรงๆอย่างพลังที่เปิดก็มาพร้อมกรรมที่รอชำระ ซึ่งอาจจะตีความได้ถึงความรับผิดชอบที่มันมาพร้อมกับความสามารถพิเศษนี้ก็ได้ค่ะ
สรุปแล้วจากการที่เราได้สำรวจข้อมูลกันในวันนี้ เส้นจิตสัมผัสก็คือลายเส้นพิเศษที่อาจจะบ่งบอกถึงศักยภาพในการรับรู้ที่ พิเศษกว่าคนปกติ แต่หัวใจสำคัญที่สุดก็คือการฝึกฝนจิตใจ และการนำความสามารถนี้ไปใช้อย่างมีสติ แล้วก็มีเมตตาธรรมกำกับ
ใช่เลยค่ะ พลังหรือการรับรู้พิเศษเหล่านี้ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ มันชวนให้เรากลับมาขบคิดกับตัวเองว่า ถ้าหากเรามีสิ่งพิเศษแบบนี้อยู่ในมือเราจริง ๆ การจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือจะปล่อยให้มันนำมาซึ่งความสับสนวุ่นวายนั้น แท้จริงแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจ สติปัญญาแล้วก็เจตนาของผู้ถือครองเองนั่นแหละค่ะ เป็นสำคัญที่สุด
ครับ การพูดคุยเจาะลึกจากข้อมูลชุดนี้ ก็อาจจะกระตุ้นให้หลาย ๆ คนลองกลับไปสำรวจประสบการณ์ภายใน หรือสิ่งที่เคยสงสัยเกี่ยวกับตัวเองกันดูนะครับ หวังว่าการสำรวจเรื่องราวของเส้นจิตสัมผัสในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากสนใจการเจาะลึกเนื้อหาในลักษณะนี้อีก ก็อย่าลืมติดตามการสำรวจครั้งต่อไปของเรานะครับ